สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ ปี 2026 ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์ โรมบทที่ 14 ข้อที่ 12 มีใจความดังนี้ ฉะนั้นเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้านะคะ พระคัมภีร์ในตอนนี้นะคะอยากจะหนุนใจในด้านของให้เราที่จะระมัดระวังในแต่ละวัน ที่เราจะทำทุกสิ่งมีแรงจูงใจที่ถูกต้องอยู่บนหลักความจริงของพระเจ้า ก็คือเราทำในสิ่งที่พระเจ้าชอบนะคะ ไม่ใช่ตัวเราเองชอบ ดังนั้นเนี่ย พระคัมภีร์ในวันนี้ก็ได้พูดถึง ถ้าเราดูบริบทก็ พูดเกี่ยวกับ การตัดสินนะคะ การที่เราเป็น ผู้เชื่อที่ดีเนี่ย เราจะไม่ตัดสินผู้อื่นนะคะ พระคัมภีร์ก็ได้ พูดและได้สอนเรื่องเกี่ยวกับอย่าตัดสินผู้อื่นนะคะ เราสามารถเปิดดูได้ในมัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 1 ถึง 6 นะคะ ก็ได้พูดเกี่ยวกับว่าอย่าตัดสิน นะคะ เมื่อเราตัดสินผู้อื่นอย่างไรเนี่ย พระเจ้าก็จะตัดสินเราอย่างนั้นนะคะ ถ้าพูดถึงในด้านของการตัดสิน หรือถ้าเป็นอีก มุมหนึ่งก็คือในด้านของการ เตือนซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าพระเจ้าส่งคนคนหนึ่งที่เรารู้แหละว่าเขาไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าให้เราไปบอกเขาว่าสิ่งที่เขากำลังทำผิด กับสิ่งที่เขากำลังจะ เดินไปในเส้นทางนั้นน่ะเป็นเส้นทางที่ผิด แต่เราจะ เตือนเขายังไงดีนะคะ บางคนนะคะเราก็ต้องไวในการสังเกต คนสังเกตพี่น้องของเรานะคะ บางคนรับการเตือน บางคนรับการสอนนะคะ บางคนนี่ไม่เลยนะคะ บางคนเหมือนพี่น้องเท น้ำใส่แก้วอะค่ะ ถ้าน้ำ เต็มแล้วเขาก็ไม่สามารถ ที่จะ ขังได้แล้วนะคะ มันก็จะล้นนะคะ พี่น้องที่ไม่รับการเตือนจากใครเนี่ยก็จะเป็นภาพนี้นะคะ ถ้าเราเจอพี่น้องในลักษณะแบบนี้เนี่ย พระคัมภีร์ก็ได้พูดถึงในมัทธิวบทที่6 ขอโทษบทที่ 7 ข้อที่ 6 นะคะ ก็จะพูดเกี่ยวกับเปรียบภาพให้เห็น อย่าให้ของบริสุทธิ์แก่สุนัขนะคะ อย่าให้ของดีของที่สะอาดหรือบริสุทธิ์ที่สุดแก่สุนัขนะคะ อย่าโยนไข่มุกให้แก่สุกรนะคะ เกรงว่ามันจะเหยียบย่ำและ จะหันกลับมากัดพวกท่านด้วยนะ ก็คือบางคนก็จะ ย้อน กลับมาต่อว่าเราอย่างนี้นะคะ เช่นถ้าหากเรา เอาทอง1บาทให้กับ หมูเนี่ยหมูก็จะไม่รู้สึกว่ามีค่านะคะ แต่ถ้าเราเอาอาหารให้เขาก็จะ สนใจมากกว่าทองที่เราให้นะคะ อันนี้คือเป็นภาพให้เราได้เห็นนะคะ ถ้าหากพระเจ้าส่งคน ให้เราไปบอกว่า ไปเตือนคนอื่นไปบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ถูกต้องเนี่ยเราต้องมีสติปัญญานะคะ เราจะไม่มีท่าทีที่แบบ ไปตัดสินไปต่อว่าเขานะคะเราจะไม่สะใจ เมื่อเขาเจอความยากลำบากนะคะหลังจากที่เราได้บอกไปแล้วเขาไม่ฟัง ผลที่ตามมา ตัวเขานั่นแหละที่เป็นคนที่รับผิดชอบนะคะ ขอพระเจ้าที่จะประทานสติปัญญาให้กับพี่น้องนะคะถ้าหากเราเผชิญในกรณีแบบนี้ที่เราจะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เรายังคงตอบสนอง ต่อเหตุการณ์ต่างๆ ด้วยในแบบที่พระเจ้าชอบนะคะไม่ใช่วิธีการมาตรฐานของในโลกนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยเราทำสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย คนอื่นจะเกลียดเราคนอื่นจะไม่ชอบเรานะคะไม่เป็นไรเมื่อเราทำสิ่งที่ถูกต้อง ที่พระเจ้าชอบเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปคนอื่นจะเห็นว่า เราเชื่อฟังพระเจ้าและเราสามารถเป็นพระพรให้กับพี่น้องของเราได้นะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำ เราทุกคนนะคะไม่ว่าเราจะ ทำสิ่งใดเราทำทุกอย่าง ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ย พระเจ้า ทรงมองเห็นนะคะแม้หลายครั้งเราไปอยู่ในที่ลับตาคน มนุษย์อาจจะมองไม่เห็นเราเรา หลบซ่อนไว้หรือเราอาจจะอยู่ในที่มืดนะคะ หมายถึง ในที่มืดที่ ไม่มีไฟไม่มีแสงสว่างอย่างนี้ค่ะ แต่พระเจ้าทรงมองเห็นไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะดังนั้น ไม่ว่าวันนี้เรามีหน้าที่รับผิดชอบอะไรไม่ว่าจะเป็นผู้นำที่โบสถ์หรือเป็นผู้นำที่บ้านหรือเป็นผู้นำ ตัวเองนะคะเราทุกคนเป็นผู้นำนะคะพี่น้องรู้ไหม เราอย่างน้อยก็เราเป็นผู้นำของตัวเราเองนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราได้รับผิดชอบในวันนี้ที่พระเจ้ามอบให้เนี่ยเราก็ทำ อย่างสัตย์ซื่อต่อพระเจ้านะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเราทุกคนก็ต้อง บอกเรื่องราวที่เราทำวันนี้ให้กับพระเจ้านะคะเรา ต้องเข้าเฝ้าพระเจ้า นะคะ ซึ่ง วันที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าเนี่ยวันไหนไม่มีใครรู้นะคะดังนั้นขอให้เราทุกวันนี้เราเตรียมชีวิตของเราให้ดีเตรียมความเชื่อเรา พัฒนาความเชื่อของเรานะคะเพื่อที่จะรับใช้พระเจ้าได้มากขึ้นนะคะทุกวันนี้ ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้องก็กระตือรือร้นในการที่จะร่วมรับใช้ด้วยการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่เราจะไม่หยุดอยู่แค่ร่วมรับใช้ในตรงนี้เท่านั้นนะคะเราจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง ในด้านของการเป็นสาวกการที่เราจะนำผู้อื่นมาถึงพระเจ้าการที่เรา ฝึกเลี้ยงดูลูกแกะที่พระเจ้าส่งมาให้และที่สำคัญเลยก็คือ เราจะพัฒนาด้วยการอีกขั้นหนึ่งในการสอน กลุ่มเล็กๆอย่างนี้ค่ะเช่น อนุชน รุ่นใหญ่บางคนวัยทำงานแล้วก็มาสอนน้องๆอนุชนอย่างนี้ค่ะ มาฝึกสอนเป็นครูระวีอย่างนี้เป็นต้นนะคะพี่น้องถ้าใครมีภาระใจก็ติดต่อ คุณครูระวีได้นะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำเราที่เราจะพัฒนาเรียนรู้ ไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแรงจูงใจของเราต้องถูกต้องนะ เราทำเพื่อพระเจ้าเราทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำช่วยเหลือเราทุกคนนะคะ ก็หลังๆมาก็ขอบคุณพระเจ้านะคะไม่ว่าจะเป็นทีมบุรุษหรือกลุ่มสตรีก็ มีผู้นำ คนใหม่ๆที่มานำนมัสการพระเจ้านะคะเมื่อเราเห็น พี่น้องที่ลุกขึ้นมาร่วมรับใช้ด้วยกัน หากครั้งแรกเขาอาจจะตื่นเต้นหรืออาจจะทำได้ไม่ดี เราก็ไม่ต้องไปตัดสินไม่ต้องไปต่อว่าเขานะคะเราก็คุยกับเขาอย่างมีศิลปะ เพิ่มตรงนี้อีกนิดนึงก็ ดีมากเลยนะทุกอย่าง อย่างนี้ค่ะเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะการให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็เป็นภาษารักอย่างหนึ่งนะคะซึ่งเราทุกคนก็ เชื่อว่าต้องการกำลังใจนะคะดังนั้นเราก็เรียนรู้ที่จะ สร้างสิ่งเหล่านี้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเพื่อที่วันหนึ่งเราเข้าเฝ้าพระเจ้าเราทูลเรื่องราวของเราต่อพระเจ้าในแบบที่พระเจ้าชื่นใจนะคะ และเราก็นำดวงวิญเราจะไม่เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยมือเปล่านะคะในขณะที่เรายังมีโอกาสเราก็พัฒนาชีวิต ในการรับใช้และความเชื่อของเราโดยการนำดวงวิญญาณมาถึงพระเจ้าเราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วย มีผลงานของเรานะคะซึ่งอันนี้คือ เป็นสิ่งที่ผู้เชื่อทุกคนนะคะมีหน้าที่รับผิดชอบเหมือนกันนะคะนำข่าวดีไปถึงผู้คนอีกมากมายเรื่องพระเยซูคริสต์นะคะ ที่พระเยซูมาบังเกิดและพระเยซูถูกตรึงและตาย ในวันที่ 3 พระองค์ก็ฟื้นนะคะ พระองค์ก็กลับไปเตรียมสถานที่ให้กับผู้เชื่อทุกคนที่แผ่นดินสวรรค์นะคะ แม้พระองค์จะร่างกายพระองค์ฟื้นแล้ว พระองค์ก็จะกายพระองค์จะกลับไปอยู่ที่สวรรค์แล้วนะคะ แต่พระเยซูไม่ทอดทิ้งคนของพระองค์นะคะ พระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นครูที่ปรึกษามหัศจรรย์ให้กับเรา ขอพระเจ้าที่จะนำพี่น้องทุกคนนะคะ ใกล้จะเลือกตั้งมัคคนายกชุดใหม่แล้วนะคะ ถ้าพี่น้องถูกเลือกในตำแหน่งที่พี่น้องมีความสามารถที่จะทำได้ เราจะพัฒนาตัวเองที่จะร่วมรับใช้ด้วยกันต่อไปดีไหมคะ พี่น้องไม่ต้องกลัวนะคะ เรามีพระเจ้า เรามีครู พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราได้นะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำเรานะคะ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ เรายังมีโอกาสอยู่ พระเยซูยังไม่เสด็จกลับมาเนี่ย เราก็เตรียมชีวิตของเรา และเราจะเป็นผู้ที่นำข่าวดีไปถึงผู้คนอีกมากมายนะคะ เพื่อที่วันหนึ่งเรากลับไปเข้าเฝ้าพระเจ้า ด้วยให้พระเจ้าชื่นใจผ่านผลงานของเรานะคะ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้านี้ ที่หนุนใจให้เราสิ่งที่เราทำวันนี้มีผลต่อโลกภายหน้า ที่เราวันหนึ่งเราทุกคนต่างก็ต้องทูลเรื่องราวของตัวเราเองต่อพระเจ้า ในวันนั้นเราจะมีผลงานที่ทำให้พระเจ้าชื่นใจ นำดวงวิญญาณของพี่น้องของเราหรือมิตรสหายของเราเข้าเฝ้าพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำในระหว่างนี้กระบวนการฝึกฝน กระบวนการพัฒนาต่อไปนี้ที่เราจะมีความเชื่อที่มั่นคงในพระเจ้า และที่เราจะทำทุกสิ่งด้วยท่าทีที่ถูกต้องและสัตย์ซื่อต่อพระองค์ต่อไป อธิษฐานขอบคุณสำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้านี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ